ใน อี พี นี้ก็จะคุยถึงหลายเรื่องนะฮะที่ คนทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่ากฎหมาย PDPA เนี่ยมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัว PDPA ซึ่งแนะนำว่าอย่าหาทำและก็อย่าไปจำมันนะฮะเพราะมันเป็นความเข้าใจผิดเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปนะฮะ โดยจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยก็จะสรุปออกมาได้สักสิบเรื่องก็แล้วกันนะครับจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยกันแล้วกันจากประสบการณ์ของการเป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากรด้าน การ implement PDPA เนี่ยหรือจะเรียกย่อๆว่าเป็นที่ปรึกษา PDPA ให้กับองค์กรทั้งหลายนะฮะ เราก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหลายองค์กรซึ่งผมเองเนี่ยพบว่าผู้จัดการและผู้ปฏิบัติงานหลายองค์กรเข้าใจผิด เกี่ยวกับการใช้กฎหมาย PDPA อยู่บ้างนะครับในหลายประเด็น ก็เลยอยากจะ สรุปรวบรวม แล้วก็มาคุยให้ท่านฟังเพื่อเอาไว้ให้ท่านได้ทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA ให้แจ่มชัดมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตาม ผมได้เขียนในเรื่องเนี่ยเป็นบทความไว้ในวารสารที่ชื่อว่า เอช อาร์ Society ของธรรมนิตินะฮะก็อยากให้ท่านสมัครเป็นสมาชิกวารสาร เอช อาร์ Society ซึ่งจะมีเรื่องของ PDPA อยู่หลากหลาย ในเล่มนะฮะซึ่งคุ้มค่ามากเลยทีเดียว แล้วก็นอกเหนือจากเรื่อง PDPA ก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะครับที่น่ารู้ก็สอบถามได้ที่ ธรรมนิตินะฮะพิมพ์คำว่านิติใน Search Engine หรือวารสาร เอช อาร์ Society ก็ได้นะครับก็จะมีข้อมูลที่ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นั่นเองนะฮะอ่ะกลับมาสู่ตรงนี้ เรื่องแรกเลยที่มักจะเข้าใจผิดก็คือ เราต้องขอความยอมกับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทุกกรณี เรื่องนี้ไม่จริงนะฮะ คือ หากเราอ่านตามกฎหมายในบางมาตราแบบผ่านๆนะเช่นมาตรายี่สิบสี่มาตรายี่สิบหกก็ดีหรือมาตรายี่สิบเจ็ดก็ดีเนี่ย กฎหมายก็จะใช้คำว่าห้ามเก็บรวบรวม หรือใช้คำว่าห้ามใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลใดโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ถ้าฟังแค่เนี่ย เราก็จะไปจำเอาเลยว่าเอ้ยมันมันต้องขอความยินยอมทุกกรณีเพราะกฎหมายห้ามไว้ และอันที่จริงเนี่ยถ้าท่านไปฟังผู้รู้บางคนนะเนาะที่เขาบอกว่าต้องขอความยินยอมกับการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแล้ว เขาก็ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องข้อยกเว้นการที่ไม่ต้องขอความยินยอมนะ ท่านก็จะแอบจำมาเลยว่าเฮ้ยมันต้องขอความยินยอมจากผู้สมัครงานทุกกรณีอ่ะ แบบเนี้ย มันไม่ใช่นะฮะ คือการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยใช่ โดยหลักแล้วจะต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แต่จะไม่ขอความยินยอมก็ได้ ก็มีข้อยกเว้นที่ท่านต้องไปดู มันก็จะมีข้อยกเว้นที่ระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบสี่ และมาตรา ยี่สิบหก ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นตามมาตรา ยี่สิบสี่ เนาะ ก็จะพูดถึงเรื่องของข้อยกเว้นสำหรับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบทั่วไป สำหรับมาตรา ยี่สิบหก ก็จะพูดถึงข้อยกเว้นสำหรับการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีที่มันเป็นข้อมูลอ่อนไหว นะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่หลายเรื่องหลายราวนะครับ ซึ่งท่านต้องไปทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจมันให้ดี ในความจริงแล้วเนี่ย ท่านควรเลือกใช้ฐานความยินยอมให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยซ้ำไป หรือ อีกทางหนึ่งก็คือเลือกใช้ฐานความยินยอมโดยชัดแจ้งให้น้อยที่สุดเพียงเฉพาะที่ไม่อาจหาฐานทางกฎหมายอื่นนะมาอ้างเพื่อการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านเท่านั้น และจะก็ต้องไม่ลืมเนาะว่าเราจะต้องพิจารณาเลือกฐานให้ถี่ถ้วน ฐานคือฐานทางกฎหมายหรือฐานการประมวลผลข้อมูลนั่นแหละ เพราะมันก็เคยมีเคสที่ฟ้องร้องกันในเรื่องการกำหนดฐาน กันไม่ไม่ถูกต้องเข้าใจตรงกันนะฮะ ซึ่งผู้ประกอบการก็โดนปรับไปตามระเบียบแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ เรื่องที่สองครับ ใช้ฐานสัญญาและฐานประโยชน์อันชอบธรรม กับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูล เราเรียกรวมๆว่าการประมวลผลข้อมูลอ่อนไหว ได้ อันนี้ไม่ถูกต้องเลยนะฮะ และมีผู้รู้หลายๆคนเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆ ก็ไปบอกว่าแม้จะทำสัญญาผูกพันกันไว้เนี่ย ให้ใช้ข้อมูลอ่อนไหวกันได้เนี่ยก็สามารถใช้ข้อมูลกันได้ตามสัญญา ซึ่ง มันไม่ถูกต้องเลยนะฮะ เพราะตามมาตรา ยี่สิบสี่ ก็ดีหรือมาตรา ยี่สิบหก ก็ดีเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องบอก ไว้ว่าจะสามารถเอาสัญญาเนี่ยไปใช้สำหรับการประมวลผลข้อมูลอ่อนไหวได้ นะครับ ต้องเอาชัดๆตรงนี้ก่อนนะฮะ เพราะ บางท่านเนี่ยก็จะหลงไปว่า กรณีที่เรามีสัญญาผูกพันกันไว้ ให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลสามารถเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยได้ ไม่ว่าจะกับข้อมูลอ่อนไหวหรือข้อมูลทั่วไปก็ตามก็จะใช้สัญญานั่นแหละ เป็นฐานทางกฎหมายอ้างอิงที่จะไม่ต้องไปขอความยินยอม ซึ่ง อันเนี้ยถูกต้องสำหรับกรณีที่เป็นข้อมูลทั่วไปเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นข้อมูลอ่อนไหวเนี่ย กฎหมาย เขาจะเขียนรับรองไว้ ว่าจะใช้ฐานใดบ้างในการประมวลผลข้อมูล ซึ่งไปเปิดไล่ดูตามมาตรา ยี่สิบหก เลย ก็จะไม่มีข้อมูลอ่อนไหวที่สามารถอ้างสัญญาเป็นฐานการประมวลผลข้อมูล หรือก็จะไม่มี ส่วนใดที่เขียนว่าสามารถอ้างประโยชน์อันชอบธรรมหรือประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายสำหรับการประมวลผลข้อมูลอ่อนไหวได้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันให้ถูกต้องนะครับ เนื่องจากมันก็มี สิบ เรื่องเนาะก็ขอแบ่งเป็นหลายๆตอนกันแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้แต่ละตอนเนี่ยมันยาวมากเกินไป บางท่านก็อาจจะไม่สะดวกที่ต้องฟังยาวๆนะครับ ก็อาจจะแบ่งเป็นสัก สี่ หรือ ห้า ตอนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไปครับ